สวัสดีค่ะ FC จ๋าวันนี้อยู่กับน้องใบบัวนะคะ จัดให้ 4 ประตูตัวเริ่มต้นค่างวด 8,000 กับเลขไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กับเต็นท์รถมือ2 SCC Motor สระแก้ววันนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาพี่จ๋าสาขาน้องใหม่นะคะ อยู่ปราจีนบุรีนะคะ อยากไปสาขาไหนนะคะกิ้งกลางเข้ามาเดี๋ยวหนูส่ง location ให้ วันนี้ก็จัดให้เลยกับ 4 ประตู 1.9S คุณพี่ 8,000 นะคะ ค่างวดนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวใบบัวพาชมตัวรถก่อนเลยแล้วกันนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ทั้งคันเลยเป็นปี 2020 ได้เขี้ยวใหญ่ตาไฟใสๆนะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่ง 1 ชุดนะ ยางเดี๋ยวจัดยางใหม่ให้4เส้นนะคะ ด้ามจับนะคะ เป็นโครเมียมคิ้วกษัตริย์อยู่ครบ ภายในเบาะหนังนะคะ แอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนิ่มฟังก์ชันก็จะเป็นวิทยุธรรมดา เกียร์ธรรมดานะคะ คู่มืออยู่ครบกับราคาขายหน้าร้าน 489,000 บาทนะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางแบบนี้เลย ใครที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย หนูบอกเลยว่าคันนี้สวยจบในคันเดียวแอบมีท่อมาให้ด้วยนะ ใครอยากฟังเสียงหลังไมค์เข้ามานะจ๊ะพี่จ๋าเปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะ จะทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เปลี่ยนยางใหม่ให้ FC เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าอาไม่เพียง 60,000 โลเท่านั้นนะคะ กุญแจคันนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทกระจกมองข้างปรับข้างนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าฟังก์ชันวิทยุตามที่หนูบอกเลยนะพี่ สวยสดงดงามอลามแท้และตะลึงมากคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันอีกนิดนึง นะคะไปนี่เลยเปลี่ยนท่อมาทั้งเส้นนะคะ ระบบความปลอดภัยเบรก ABS นะคะ ฝากระโปรงไม่ขยับไม่แกะเลยแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะแผ่นเสียงอยู่ด้านนู้นซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ ก็ฝากพี่ FC ด้วยนะคะ ถ้าเกิดตามหา 4 ประตูนะคะ ไมล์น้อยๆงวดถูกๆใบบัวแนะนำคันนี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีบริการทำสัญญาเองที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนแก้ว